มาดู PCX ตัว ABS ตัวล่าสุดนะครับ ดูไงตัวล่าสุด เนี่ยดูตรง roller ABS เขาจะอยู่ด้วยกันกับจานดิสเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ก่อนหน้าตัวเนี้ย เขาจะมี roller ที่ว่าแยก ออกจากจานดิส ก็คือตัว roller สีดำที่แยกออกจากจานดิส แต่ตัวล่าสุด PCX ตัวล่าสุด แผ่นตัวเซนเซอร์เนี่ยจะอยู่ด้วยกันกับจานดิส นี่ดูตรงนี้เลยนะ เนี่ย ABS เซนเซอร์ตรงนี้ กระบอกโช้คก็น่าจะเฉพาะนะ ABS ก็จะ ABS ก็มี รูติดตั้งตัวเซนเซอร์ ตัว ABS จะเป็น2สูบ แต่ถ้าเป็นตัว Standard หรือตัว Combine จะเป็น3สูบ 1 2 3 หรือ3 pot นั่นเอง ก็จะมี2สาย ถ้าเป็น Combine จะมี2สาย ดูง่ายๆครับ แยกง่ายๆ ว่า PCX รถที่ผลิตล่าสุด PCX ตัว ABS นะ ไม่รวมตัว Standard โอเคครับ